สายๆ แล้วมันอยู่ฮุบเฮา ตอนเช้านะมันบาน
บานงามในตอนเช้า
มันก็ยังสดอยู่ แต่ว่ามันฮุบเฮานะ
เทียมหอมขนาดนั้น เด้อ เฮ้ย สีเขียวเว้ย
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียว
ซอสปรุงรสฝาเขียว
เออ มันแบบมันยุบเลย ทักทายสบายดี FC เมิดสุคนเด้อ มื้อนี้ แม่น มื้อนี้ข้อยมากินของแปลกพี่น้อง เพิ่นเอิ้นพี่เลย อันไม้กระบองเพชร อันเฮาจะเอาดอกมันไปกิน เอาดอกมันไป อันน้องว่าอันเพิ่นเข้าไปเบิ่งในยูทูบ เพิ่นว่ากินได้ แล้วก็มีโละกินแน่ แล้วก็อัน
ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยเพิ่นว่า เดี๋ยวเฮาจะลองเอาไปผัดน้ำมันหอยเบิ่งเนาะพี่น้อง ก่อนไปเอาก็เฮาค่อยสิมาเว้าอันเรื่องกับอัน FC ผู้หนึ่งเนาะพี่น้อง ก่อนเฮาไปหาอันนั้นก็เฮามาเว้าเรื่อง FC ผู้หนึ่ง แบบเพิ่นน่ะเข้ามาอันสร้างความวุ่นวายหลายเนาะ
สร้างความวุ่นวายในเฟซบุ๊ก แล้วก็ในช่องยูทูบ อันเฮามาเม้นแบบเสียหาย เม้นแบบดีๆ หั้นนะ
ด่ามึงมึงกูกูเนาะ
แม่น
แต่อันข้อยก็บ่ได้เกี่ยวข้องพี่เหลือกับลาว เพิ่นก็เป็น FC นี่แหละ แล้วกัน อันแต่เพิ่นเม้นเข้ามานะ แบบอันด่ากูกูมึงมึง แล้วก็เพิ่นว่าแบบว่าอันสอนมึงคือบ่อันดูแลลูก ว่าอันถ้าดูแลบ่ได้กะเฮออันส่งมาให้กูดูแล แต่ที่จริงลูกกะลูกข้อยเนาะ แบบอันบ่ได้เกี่ยวข้องพี่เหลือกับเจ้าเลย แล้วข้อยก็บ่ได้เป็นญาติพี่น้องกับเจ้าแบบนี้นะ ข้อยก็จะแจ้งให้ FC ทุกคนได้ฮู้จักว่าอันลาวผู้นี้นะ ลาวบ่ได้เกี่ยวข้องกับข้อย ที่เพิ่นแชทมาหาข้อยก็ข้อยก็ฮับตอบแชทตามมารยาทของเฮาที่เฮ็ดช่องยูทูบเนาะ แต่เพิ่นนะแบบเวลาเฮาอันบ่ตอบบ่พี่เลย เพิ่นก็ฮ้าย เพิ่นก็ด่า เพิ่นก็เครียดแบบนี้นะ ด่าสารพัดสารเพพี่น้อง คันถ้าพี่น้องอยากเบิ่งก็เฮาไปเบิ่งในช่องเลย เฮาไปเบิ่งอยู่ในช่องโลดก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นด่าข้อยมีอันด่าตอแหลก็มี คันถ้าเพิ่นมีลบออกนะ ด่าว่าข้อยตอแหลแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ว่าซื่อข้อยอันลืมบุญคุณคน ข้อยบ่ได้เคยลืมบุญคุณเพิ่น อันที่เพิ่นเว้าอันลืมบุญคุณนะ บุญคุณพี่เหลือแน่ คือว่าเพิ่นก็บ่ได้ยืนบ่ได้แลพี่เหลือข้อยเนาะ แบบเงินคำพี่เหลือข้อยก็มีแต่ข้อยหาเอง เพิ่นบ่เคยได้อันหาหั้นหานี่ ซื่อข้อยมีแต่สร้างความวุ่นวายให้ข้อยตลอด ถ้า FC ผู้ใดเยอะอันฮู้จักก็เฮาไปเบิ่ง แต่หลายๆ คนคงจะฮู้จักลาวดี ข้อยว่าอันแบบเพิ่นไปหาอันวุ่นวายแต่ละเฟซแต่ละคนนะ ไปหาด่าแต่ละคู่ละแต่ละคน แล้วก็เข้าไปเม้นในอัน ในเวลาข้อยลงอัน ในอันเฟซบุ๊กเนาะ แต่ละอันอย่างนี่นะ เพิ่นก็เข้าไปเว้าแบบนั้นแบบนี้ บางทีเพิ่นก็เว้าแบบอันแชทมาหลายๆ แล้วก็เฮาบ่ตอบแล้วก็ด่าแบบนี้นะพี่น้อง โอ้ย เว้าหลายยายห้างพี่น้อง เดี๋ยวไปหาอันนั้นก่อน ไปหาแนวมากินก่อน <laughs> หิวข้าวแล้วล่ะ นี่พี่น้อง ดอกกระบองเพชรเขาเอิ้นนี่ น้องเพิ่นจะมาตัดเอา
เขาเ
ดอกกระบองเพชร
กระบองเพชรคอนโดนางฟ้า
โอ้
ชีวิตมันก็ดี
มันสูงแล้วเออคอนโด
มันคือคอนโดแล้วก็ เอาได้บ่นี่
มันสูงบ่
ผู้เจ้าสูงนำมันนั่น
สายๆ แล้วมันอยู่ฮุบเฮาตอนเช้าแล้วมันบาน
บานงามในตอนเช้า
เออ มันก็ยังสดอยู่ แต่ว่ามันฮุบเฮานะ
ตอนเช้ามันจะงามเนี่ยนะ
ตอนเช้านะงามงาม
ถึงบ่นะ
บ่ถึง
<laughs> เตี้ย ได้สามอัน ดอกอันนี้ก็มันก็เฮามาเฮ็ดโหนี่ แต่อันตามแคมโหเฮือนเฮานี่นะ แถว เอามาแล้วก็เฮ็ดมันเป็นโหเลย นี่พี่เทิงก็มาเอาทางพี่นะ ทางนี้ต่ำๆ นึง
ตัวงามพัดอยู่สูง
เผอิญเพิ่นเกิดมาเตะซ้ำ
แม่น ฮอด 150 ซ้ำ
อยู่แล้ว
เพิ่นมีเถิงเพิ่นเตะเพิ่นเลยขอตัวซอยมา
เดี๋ยวมา นี่อันตัวนี้นี่ตัวจูม เอาเบื้องเลยทีนี้
เอ้า หัก หักก็เป็นไปเลยเด้ มันได้นะ เออ ปัดแตบปัดแตบลงมา แม่น พอบ่ พอละ ได้จักอันละ ได้หลายแล้วบ่ พอแล้ว กินลองเบิ่งยันเบื่อค่ะ เห็นเพิ่นกินในยูทูบ เฮาก็เลยจะลองเบิ่ง ของแปลกๆ เนาะ คันมันแซ่บกะเอาเลย
มันจะออกส้ม
ๆ ส้มๆ บ่
มันจะกลิ่นฉุนๆ หน่อยๆ นึง ฉุนคิวๆ นั่นน่ะ
แห้งเต็กแล้วแซ่บผัดกัน ปะ
ตอนมันยังกระจุ่มนะ ส้มกว่านี้อีก อันนี้มันบานแล้ว มันจะออกแบบ ออกหวานๆ เลี่ยนๆ น่ะนะ
โอ้ รสชาติมัน
รสชาติมัน
ไป
ไป ไป
ค่ะ
เที่ยวกูใส่ไปน้ำหมูเพื่อจะเอาไป
นี่เพิ่นกำลังก่อเตาไผ่อยู่เฮิรนโคพี่น้อง นี่เฮาเอามาแล้วกับพี่น้องเฮาจะเอามาล้าง เอาออกบ่อันนี้นะ หรือว่าบีออกเลย
เหลียวออก
บีออกเพื่อจักอย่างบ่
บ่
แค่ล้างให้มันสะอาด
ล้างมันสะอาดแล้วพอกะโล
ข้างในมันข้างในมันนี่ได้จ้ะ
โละนะคะ ข้างในก็บ่ออกออก
มันคืออันนั้นนี่
เหลียวออกก็ได้
หมอยควาย
เหลียวออกก็ได้เหลียวออกก็ได้
เอาออกนะมันอันนะ มันมายุกหรือว่ามันอ่อนๆบ่มันอันบัดกินฮะ บีออกก็ยังเนาะ เป็นเลย
มันคือขี้
คือพี่เดือก้อนนี่ก็ คล้ายๆกับแบบดีงามเลยนะ
นี่เนาะแต่เห็นเขาเอ็ดอยู่ YouTube นะแบบนี้แบบนี้แต่ว่าเฮาบิเอาใหญ่ปานนั้นก็ได้
แล้วแต่ความต้องการของเฮา
พี่น้องชูดราม่าว่าค่อยตายหิวเด้อ ค่อยท่านละตายแต่ค่อยหิว
<laughs> ค่อยจะลองค่อยมีแบบมีเม้นว่าอัน มีแนวกินเนาะเพราะว่าจะลองเบิ่งหลายสิ่งหลายอย่างอะนะ
แม่น จะลองเบิ่ง แล้วก็พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งน้ำเดียว
ว่ามันละเป็นกินบ่แบบนี้ จะลองเบิ่ง
ว่า ค่อยละยั่งบ่มื้ออื่น
<laughs> เว้านำแน่นอย
เป็นลาย เอ็ดลายแค่บ่นี้
นี่ตอนนี้เรากำลังเยอะอันนั้น ผัดน้ำมันหอยพี่น้องกำลังเทน้ำมันชื่อ
หกเทมเอาหกเทมลง
ฮ้อนละจวดจวดจวด เทียมหอมขนาดนั้น
เพราะว่าอาย
น้ำมันกระดุม
กระโดด
น้ำมันกระดินน้ำมันกระดอน
แม่มันแม่นเนาะ
มียุกมา
น้ำตาลแล้วก็
น้ำตาลเป็นถุงเลย
ควันเลย
ใส่ผงชูรสลงไป
มันหอย
น้ำมันหอย พี่เด้อเฮ้ยซีเขียววะเนี่ย
ซอสฝาเขียว
ซอสปลาเขียว
ซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้ก็น้ำปลา
ตามด้วยน้ำปลา
พริกรส
เออ มียุบเนาะนี่นะเนาะ อันแนวอื่นมันน่าจะยุบลงนี่ผัด
คนพัดที่มันยุบน้ำตาออก
<laughs> คนพัดยุบ รอให้มันสุกจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเนื้อมันแข็งๆ คล้ายๆ ก็คือมันมีสุก แต่ว่ามันก็สุกอยู่ แต่เนื้อมันแบบมันมียุบเลย
แล้ว
นี่มาลองเบิ่งพี่น้อง คือน้องเพิ่นลองก่อน ทดลอง
แต่ละสั่งละลาลูกผม
<laughs> เป็นหนูทดลอง
อือหือ
เดี๋ยวเลยรสชาติ
แซ่บ หอมน้ำมันหอย อันนี้นะมันจะรสชาติออกส้มๆ ผัดเสือหมูน่าจะแซ่บกว่านี้พวกเรา
แต่คอยนะผัดแต่ซื่อ
แต่ค่อยนะผัดแต่มันแต่ซื่อ
ค่อยมีหมู
มันไม่มีหมู คิดเอาก็ช่วยกินกับหมู แซ่บอหลี มีว่ากี่โต๊ะอันเนี้ย
ไม่ได้นะบ่ ไม่ได้แถลง
ไม่ได้แถลงแปลงวาด
อ้าว เบิ่ง ค่อยลองกินมาก่อน
มันเอาส้มๆ ตั้งไง
ลองก่อน เอาน้ำมันหอยหลายๆ แล้ว
มึง เป็นแนวเลย รสชาติ
แซ่บอยู่นะ จักแซ่บในนี้จะมีให้มันล้นเติก
แต่ยังน้อย แต่ยังน้อยเด้ อันไปเอ็ดดิน
แซ่บแล้วก็มีประโยชน์เขาเอานะ แต่ครั้งแรกเขาย่านเบื่ออะไรได้
อ่ะ อันนี้ก็มีมั่นใจคือเดียว ฮ้อนมื้ออื่นก่อนยังว่ามันกินได้
กินแบบบิยุด เอาคำนี้ก่อน
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ มันสีส้มๆ จักหน่อยคือว้าวน่ะ แต่ก็แซ่บ
ดอกมันจะเป็นส้มแห้ง ทำการมัน
การมันส้ม
การมันส้มแห้งกว่า
ผู้เลิกเห็นนะ เอ็ดลองกินลองเบิ่งพี่น้อง น้องว่าโละกินก็ได้แบบโละกิน
กินกับแจ่ว แจ่วปลาแดกแบบนี้นะ
คันเฮาอันเฮาไปเยี่ยมพัดนี่ก็เฮากินกับโละกินกับแจ่วก็ได้
การมันจะส้มแห้งกว่า ทำเพื่อมีมักส้มก็เอาแต่ดอกมันนะ เอาแต่มองดอกมันมองใหญ่ๆ นะ
มันก็ไม่ได้ส้มขนาดแบบว่าคือมะม่วงหวานไปเลย รู้สึกว่ามันส้มๆ จังน้อยแบบนี้
ดอกมันแซ่บกว่า
มันหอมมันหอม แบบเฮาพัดนั่นคือคล้ายๆกับมันเฮาเดียวเนาะแบบมันแซ่บนะ กินก็กินสองคนแล้วมัน ทดลองก่อนฮานายังคือเขากินน้ำพี่น้องเอ้ย
มันนายังพัดเชื่อหมู เอ้ยตักจะดีแล้ว ตอนใหญ่โพดบรรนางอีกตอนน้อย
เพราะว่าเฮาเฮ็ดตั้งวิทย์เฮาวิจักว่า มันละยุบซ้ำเลยนะอันนี้นะมันมีมักยุบเพราะว่ามันเนื้อมันเป็นสีแน่นๆ
เดี๋ยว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 
เสื้อชิ้นหมูน้ำก็แซ่บคักกันนี่
แซ่บอีหลีเว้าดิ
แบบบิได้เฮ็ดแบบคอนเทนต์นะว่าเรื่องจริงเนาะ
อืม
แบบบิได้เฮ็ดว่าอันนี้คือคอนเทนต์ อันศึกษามาแล้วนะเข้าไปเบิ่งใน YouTube เนื้อมันเวลาเขายำนี่มันจะกึดกึดกึดนะฮะ มองดูมันเนื้อมันแน่นๆมันก็จะ ยำมันกรุบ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  ข้าวหมดถ้วยอ่ะ นี่ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำกันแล้วนะพี่น้องกินพัดอันนั้นเฮาบ่เคยกินจ้าเธอ พัดอันดอกกระบองเพชร กินข้าวกินน้ำแล้วก็น้องคนมาหาเบิ่งลายมือ
บางลายมือเป็นได้
เป็นหมอเบิ่งลายมือวันนั้นเลย
มันเป็นได้แต่วิจากผลออก
มี บียังได้เคยกิน อันนี้ก็ผ่านมาหลายนาทีแล้วคือระบีเป็นเพื่อเด้อ ผ่านมาหลายนาทีเติบละ คือระบีอัน มีนอกแล้วเนาะ
ยังอยู่
รอดรอด
คอยยังอยู่
อันกินตามได้เด้อพี่น้องเด้อทุกค่อยรอดอยู่
โอ้ย ได้หลายปี หลายปี
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อเดี๋ยวใหม่อีกเด้อ ขอมอบขอบเจอผู้ติดตามและรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวสอนตลอดมาเด้อ